สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเรา ETG Cardgame โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับคลิปของ ลิสเด็ค Danger World Yankee นะครับผม buddy จะเป็น จอมเพี้ยนกีฮิฮิและอาครับผม เป็น skill ตัวแบบอรรถประโยชน์ตัวฟาร์มฮะตัวขุด drop เก่งมากเลย เลยเอาเป็น buddy และลงบ่อยด้วย skill act เลือก monster ก็อดยังกี้ที่มีไซส์ต่างกันไม่เกิน 2 ใบ จาก drop zone ของเราที่ไม่ใช่จอมเพี้ยนกีฮิฮิเลอาสามารถจ่ายหนึ่ง gauge และ rest การ์ดเป็นนี้ และนำการ์ดที่เลือกขึ้นมือใบที่ 2 จะเป็น นี่ พันดัชนีพัวพันสุกันอูเรนอส เป็น monster ที่ 3 ที่มีประโยชน์อีกแล้ว <laughs> มีประโยชน์มาก ค่า call cost จ่ายหนึ่ง gauge คู่แข่งและนำ top deck เข้า soul ของการ์ดนี้ เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายสำเร็จ คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และสร้างความเสียหายหนึ่งหน่วย มี double มี soul guard ตัวต่อไปก็จะเป็น buddy นะครับสี่ใบใส่ไปเลย ที่ใส่เยอะไม่ใช่อะไร เพราะ skill มันไม่ติด once per turn นะเราก็จะได้ฟาร์มต่อเรื่อยๆ ต่อไปใบต่อไปเป็นนี่เลย เป็น buddy ของตัวในอนิเมะนะครับ เป็นจอมหมัดพิชิตใต้ล่า โดกาเซอุส skill call cost จ่ายหนึ่ง gauge บนสนามคู่จ่ายหนึ่ง gauge คู่ต่อสู้ และจ่าย ไม่ใช่ดิ skill นำการ์ดบนสนามคู่ต่อสู้หนึ่งใบลง drop และจ่ายหนึ่ง gauge คู่ต่อสู้ และจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยคู่ต่อสู้ Plunder เมื่อการนี้โจมตีทำลาย monster บนสนามคู่ต่อสู้สำเร็จ หรือสร้างความเสียหายใส่คู่ต่อสู้ สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งสองหน่วยและเราได้รับสองหน่วยเหมือน skill ปล้นเลย ถ้าตีสำเร็จเราจะได้สองและยิงคู่แข่งสองนะ โอเค กันนะไปต่อไปนี่เลย จอมตัดกระดูกจอมตัดกระดูก จาคิเซรอสเมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำการ์ดทุกใบในช่อง gauge ของคู่แข่งกลับเข้ากองการ์ดสับกองการ์ดคู่แข่งและนำการ์ดใบบนสุดของคู่แข่งสองใบเข้าสู่ช่อง gauge เหมือนแบบ สมมติคู่แข่งมีสักประมาณหก gauge แล้วเรา call ตัวนี้ลงมา เอา gauge คู่แข่งทุกใบกลับเข้ากอง สับกองแล้วเหลือสอง gauge เหมือนแบบให้คู่แข่งไปแค่สอง gauge อะไม่ให้คู่แข่งเล่นอะไรประมาณนั้น หรือเรามีแค่หนึ่ง gauge แล้วเรารี gauge คู่แข่งไปสองแล้วเราก็จะเล่นได้ ใช่ โอเค และหากการในช่อง gauge คู่แข่งถูกนำกลับเข้ากองการ์ดด้วยความสามารถนี้ได้รับพลังชีวิตอีกสองหน่วย ไม่ติดบนเธอ monster ตัวต่อไปเป็น monster ตัวสำคัญเลย นี่ จอมทุบไดเพน เมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ top deck เข้า gauge ของคู่แข่ง และนำ top deck 2ใบเข้า gauge ของเรา และถ้ามีก็อดยังกี้เบนบนสนามเราได้หนึ่งจั่ว skill ไม่ติดบน turn ครับ ใส่ไปเลย4ใบ ตัวต่อไป ธิดาข้าง กอสเอลิส จ่ายหนึ่ง gauge คู่ต่อสู้ skill คู่แข่งมันสามารถ call mon จากช่อง drop ได้ เป็นการ์ดแก้พวกสายมังกรดำที่ชอบ call mon จาก drop หรือว่า Chaos นะครับต่อไปสู้ได้นะเก่งมากเลยด้วย แล้วก็ เมื่อการนี้โจมตี หากกองการ์ดหาก gauge ของคู่แข่งมีหนึ่งใบ หรือน้อยกว่า คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ใส่ไปสามใบนะครับ monster ตัวต่อไปใส่ไปแก้เกม คนยักษ์จอมโฉดเกล อาเกลอันเกล ใส่หนึ่ง gauge คู่ต่อสู้ เฮ้ยเมื่อเริ่ม attack phase ของเรา หากการ์ดในช่อง gauge ของคู่แข่งมีหนึ่งใบหรือต่ำกว่าจบ turn การ์ดนี้ได้รับ double attack skill เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายทำลายการ์ดบนสนามคู่ต่อสู้หนึ่งใบ ใส่ไปเลยสองใบ ต่อมาเป็น monster ใบสุดท้ายไฮด้าขาซิ่ง เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จที่สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิต คู่แข่ง เราเลือกทิ้งการ์ดในช่อง gauge ของคู่แข่งหนึ่งใบถ้าคู่แข่งไม่มี gauge นำคู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เราใส่สองตัว โอเคครับ ต่อไปเป็น item นะครับผม นี่เราใส่ไปนี่เลย Sky God Jacket Equip Cost นำก็อดยังกี้จากช่อง drop เราหนึ่งใบเข้า soul การ์ดนี้ และจ่ายหนึ่ง gauge คู่ต่อสู้มี power 7,000 มี cri 2มี skill penetrate และ soulguard เป็น item ที่มี soulguard แล้วก็มี skill penetrate แล้วก็ เป็นค่า cost ด้วยการจ่ายหนึ่ง gauge คู่ต่อสู้ ตัดเกมเขาอีกหนึ่งใบครับผมใส่ไปสองใบเลย ต่อไปก็เป็นไม้ตายเราใส่แค่ใบเดียวพอ เก่งมาก เก่งมากแต่ใส่แค่ใบเดียวพอเพราะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะส่วนมากจะแบบคู่แข่งจะตายก่อนตลอดเลย อันนี้เราใส่เผื่อสมมติคู่แข่งไม่ตายฮะ นี่จอมหมัดลงทัณฑ์หมัดระเบิด เคลาฟนอส รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งมี 5 หน่วยหรือต่ำกว่า และเรามีกอตกี้บนสนามอยู่เท่านั้น cast cost จ่ายหนึ่ง gauge สร้างความเสียหายใส่คู่แข่ง 2 หน่วย ถ้าคู่แข่งไม่มีการ์ดในช่อง gauge ยิงสร้างความเสียหายใส่ 5 หน่วยแทน โอเคครับ ต่อไปเป็นเวทมนต์นี่ สรรพสิ่งอิสมายจ่ายหนึ่ง gauge นำก็อดยังกี้ที่เป็น monster หรือ item จากกองการ์ดของเราไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นสับกองการ์ดเราสามารถได้รายการนี้ได้ turn ละครั้ง ใส่ได้ไปสี่ใบ ใบต่อไป นี่เลย วิวาทะอมตะ รายการนี้ได้เมื่อมีก็อดยังกี้บนสนามอยู่เท่านั้นจ่ายหนึ่งจ่ายสอง gauge คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ เอ้ย และ ที่การนั้นแล้วเราจั่วการ์ดสองใบ สามารถได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อไป ล้อมั่วซั่วการ์ดป่วนบอร์ดของคู่ต่อสู้ได้ดีมาก โอเค ใส่ไป4ใบ แคทคอร์สทำลายก็อดยังกี้บนสนามเรา1ใบ และจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์การเคาน์เตอร์ฮะใช้ตอนแบบ turn คู่ต่อสู้ก็ได้ เลือกความสามารถ1อย่างจาก2อย่างด้านหลังนี้ทำลาย monster บนสนามคู่ต่อสู้ไม่เกิน2ใบ ถ้าทำลายได้ได้จั่ว1ใบ ถอด soul ทุกใบบนสนามของ monster คู่ต่อสู้1ใบต่อไปเป็น การ์ดป้องกันของเรา นี่เลย นักเคิลและเทียมทาน รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี และ การ์ดบนสนามเรามีก็อดยังกี้ จ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตี และสร้างความเสียหาย1หน่วยใส่คู่ต่อสู้ และเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยเป็นการปล้นชิงอีกแล้ว สำหรับที่เป็นอันธพาลแบบยังกี้นะ โอเค การ์ดป้องกันอีก2ใบใส่เพิ่มเข้าไป เป็นการ์ดของ Buddyfight Valentine 2017 นะฮะ ก็เหมือนกับผนึกสีทิศอะ skill เหมือนกันเลย รายการนี้ได้เมื่อคู่แข่ง สั่งโจมตีแล้วเราไม่มี monster อยู่ช่องกลางยกเลิกการโจมตี ใส่ไป2ใบพอ การ์ดกัน deck นี้มีแค่6ใบนะครับ แต่การ์ดบนบอร์ดเยอะมาก ต่อไป เป็นการเซตของยังกี้ที่มาใหม่ การที่ ผมพูดได้เลยว่าเก่งมาก ขับเฉพาะสมาชิก โนเซนโนจิน เซต การนี้อยู่บนสนาม เมื่อเริ่มต้น main phase คู่ต่อสู้ เลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ และทิ้งการ์ดนั้น และเราจั่วหนึ่งใบ เราเลือกทิ้งการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งหนึ่งใบ และนำการ์ด top deck สองใบเข้าสู่ช่อง gauge เรา เป็นการ์ดที่แบบเหมือนเป็นการ์ดปิดเกมนะสำหรับผมอะ สมมติเรามีเซตอยู่แบบนี้ คู่แข่งไม่มีการ์ดบนมือแล้ว คู่แข่ง draw charge draw เข้าสู่ main phase คู่แข่งเลย แล้วก็เลือก skill คู่แข่งที่การ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วเราได้จั่วหนึ่ง คู่แข่งไม่มีมือเล่นแล้ว แต่เรามีมือเล่นเพิ่ม แบบเหมือนคู่แข่งทำอะไรไม่ได้ฮะ ผมว่า deck ยังกี้นี่เป็นหนึ่งใน deck ของมาใหม่ที่โกงมากๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นใบ <laughs> แก้เกม <laughs> โอเคมาป่าหวยเดินลมปาน เราได้รับพลังชีวิต2หน่วย หากคู่แข่งมีพลังชีวิต4หน่วยหรือมากกว่า เราได้รับพลังชีวิตอีก6หน่วยเป็น8หน่วยนะครับผม แล้วก็การ์ด <laughs> แก้เกมตามสถานการณ์ต่างๆ รอยัลทีเจนเกตเคาน์เตอร์ใช้เลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากความสามารถด้านล่างนี้ ครั้งต่อไปที่จะได้รับความเสียหายความเสียหายนั้นลดลง2คอโซจาก monster บนสนาม1ใบจะจบ turn นี้ คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้เกิน3ใบ ได้มากกว่า3ใบ เป็นการที่แบบไว้แก้พวกลำ deck ลำแบบ แอสโซดากอนมังกรทรงกลมฟ้า หรือว่าดีแชร์ ภาคีมังกรสายสัมพันธ์นะหรือว่าจะเป็นแค่ออสการ์ดแก้การ์ดเก่าๆก็ได้แค่ออสไลเทแก้ได้หมดเลยฮะเป็นการสำคัญที่ทุกคน ทุก deck อย่างน้อยต้องมีติดอย่างน้อยหนึ่งใบ ซึ่งอนาคตอะลำได้เยอะลำเยอะกว่านี้อีกแล้วก็นี่เลยแกมบิด ก็อย่างที่รู้ๆกันไอ้พวก monster skill ของยังกี้มันจะไม่ติด once per turn ทำให้เราเอาขึ้นมือแล้วเราก็ฟาร์ม call ใหม่ได้ หนึ่งใส่หนึ่งใบ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Time Cell ได้การ์ดนี้ได้เมื่อมีอะไร หากเรามีพลังชีวิต3หน่วยหรือต่ำกว่า สามารถร่ายการ์ดนี้ได้โดยไม่ต้องจ่าย call cost เป็นการ์ดแบบ เหมือนแก้เกมตอนที่แบบเราเหลือน้อยอะไรประมาณนี้ครับหรือว่าไม่จำเป็นต้อง <laughs> ใช้ตอนต้นเกมก็ได้ครับ cast cost จ่าย2 gauge พลังชีวิต2หน่วยจั่วการ์ด2ใบ สามารถไล่ Time Cell ได้เพียง1ครั้งต่อ1 turn แบบเป็นการ์ดแก้เกมแหละเป็นการ์ดจั่วเพิ่มเพราะการ์ดจั่วในยังกี้ตอนนี้น้อยมากเลยครับ โอเค โอเคครับ ก็ list นี้ก็เป็น list ที่พวกพี่ใช้อยู่ในตอนปัจจุบันของวันนี้นะครับ เป็นสายพวก ดึงมือดึง gauge ของคู่แข่ง ไม่ให้คู่แข่งได้เล่นดีอ่ะ ดึงลง drop อะไรพวกนี้ด้วย บัดดี้ถ้าถามว่าทำไมถึงใช้บัดดี้เป็นฮิเกกิเลอาเพราะว่ามันเป็นตัวขุด drop อ่ะ ขุด drop ได้2ใบ แถมไม่ติด once per turn ด้วย แล้วเราสมมติเราจั่ว Gambit ขึ้นเราก็ใช้ Gambit เอาฮิเกกิเลอาขึ้นมือแล้วเราข้อใหม่จับ rest ใหม่ขุด drop ใหม่อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ มันทำให้คู่แข่งมีมือมี gauge มีการ์ดให้เล่นน้อยลง แล้วตรงไหนที่อยากจะใส่การ์ดเพิ่มเติมอะไรก็สามารถใส่ได้เลยนะฮะ แต่นี้เป็น list ที่พวกพี่ใช้อยู่ อันนี้จริงพี่ไม่อยากใส่หรอกแต่เพื่อนพี่มันบอกให้ใส่ <laughs> เอาดอกเท่โอเคครับ ก็ เจอกันในคลิปหน้าครับ บาย